ครับมีเผิงมาสั่นสร้างเสยว่า ขออนุญาตถามสร้างเสยจักหน่อยเนี่ย ครับผู้คนมาเฮ็ดอะไรอยู่นี่เนาะครับสวัสดีครับสร้างเสยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค่ะ
้ ครับสำบายดีพ่อโดนแล้ว
เออโดน
ครับมองไหนครับมองสีตั้งเรือนไทยปูรี่นั่นบ่ครับ
แม่น นี่ละครับอันนี้ออกนี่ละ
อ๋อจากต้นเปื่อยไป
นะครับ
มองไอ้เพื่อนปูนน่ะเนาะทับกันเลยบ่ครับ
แม่น
โอ้สีแข็งแรงอยู่ดอกบัดนี้ครับ เพราะว่าแม่ครู่ก็มอบหมายให้สร้างเสยเนาะครับงานเพิ่นก็หลายเทิงอยู่พุ่นนะครับ ทำดัวทำหยังอยู่งานเพิ่นก็หลายพอดีครับก็ต้องมาเร่งตัวนี้ให้ปู่ก่อนเพราะว่าอาจจะได้เรียนไทยเมื่อเช้านี้เนาะครับเห็น อาจารย์สมจิตเพิ่นว่าผู้ใดเป็นคนเห็นเพิ่งที่แรกครับอันพระสังเสย
ไปนี่แล้ว
โอ้สังเสยแม่นบ่
แม่น
โอ้ครับเห็นสร้างเสยจับจากไสครับจากบันไดนี่บ่
บ่จับอยู่ผีเลยบินเข้าผีเลย
ใช่ครับ
เต็มมื้อเช้าเต็มหมดแล้วอยู่นี่เป็นก้อนอยู่นี่
โอ
ค่ะมา
้
ยังอยู่นี่บ่หมดอยู่นี่
ชมบารมีปูลี่เนาะค่ะ
โอ้ยังยั่งอยู่ดิครับยังยั่งอยู่นะครับยังยั่งอยู่เด้อ
ค่ะ
ยังอยู่หั่นน่ะยังบ่หมดอยู่
ครับ ครับยังยั่งอยู่นะครับนะครับยังยั่งอยู่ยังมาท่าน ครับเหยียบมันยิ้มบ่ได้มาไทย FC เนาะครับเพิ่ง นะครับพึ่งนะครับคือสิมาแสดงดีความดีใจครับ ปูรี่สิได้เลื่อนไทยใหม่หลังบักใหญ่เลย
ค่ะ เป็นเอาตะรูปก็ได้เนาะค่ะเพราะว่าเพิงค่ะ เพิงหนี้แล้วเนาะค่ะ
นี่ครับอันนี้เพิงครับยังยั่งอยู่ครับนี่
ยังอยู่
ครับเพิง
ค่ะ
ยังมา
ค่ะนี่
ครับยังอยู่นะครับเด้อเพิงยังยั่งอยู่
ทันอยู่
ครับเพิงยังยั่งอยู่ ครับเดี๋ยวเป็นก้อนอยู่บันไดนะครับมื้อเช้ามันจากนี่ขึ้นไปนี่บ่ช่างเสย
มื้อเช้าบ่เห็นดอกบันไดบ่เห็นดอก
โอ้บันไดบ่เห็นเลย
เห็นหมดละ
อ๋อขึ้นไปในพี่ตี
แม่น
ครับสาธุสาธุเด้อปู่เด้อให้มาเต็มรถ970น้องงวดนี้เนาะ
เว้ย
ครับ 970 เนาะ
ว่าขาดตัวติ
ครับ ครับให้มาให้ลูกหลานให้ได้คักๆรถมานี่ ครับงวดเมื่อกี้เนี่ยปู่ก็เน้นให้เนาะครับวันนี้แม่ครู่ก็ทำตามสัญญาแล้วว่าได้เลื่อนไทยแล้วก็สินำ เลื่อนไทยมาถวายปู่ลี่วันที่20วันที่20อะไรนะเลื่อนไทยนะ วันที่30เลยเนาะ
วันที่30ค่ะยิ้ม
30นะครับ
30 ต้องเทปูนเทหยังไปแล้ว
โอ้เหลือเวลาได้เติบไปเนาะสักเลยเนาะ ครับผม
แล้วปัญหามันคือที่ลมแล้ว
ลมแม่นบ่ครับ
รถแล่นเข้ามาเปลี่ยนอยู่คือน้ำนี่รถดินเข้ามาแหม้
โอ
เปลี่ยนน้ำอยู่คือจังซั่น
ครับ
กันแล้วก็คำชะโนดแหม
มันเป็นบวมๆด้วยเห็นบ่ครับ
ท่วมขึ้นสิกับภูเขา
ครับโอ้เป็นบวมๆครับนี่ครับ
รถติด ซ้ายแล้ว
สร้างเสือกำลังปรับพื้นที่นะครับสาธุสาธุไปน้ำกันสำหรับ FC ที่ร่วมบุญมานะครับแอดยิมก็จดรายชื่อแล้วนะครับบ่ว่าจะ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณสมัยค่ะ
ครับบ่ว่าจะเป็นถวายเรือนไทยร่วมถวายเรือนไทยกับแม่คู่นะครับหอมหวนหรือว่าจะร่วมสร้าง พระธาตุเจดีย์ใหญ่อยู่วัดโพชุ่มนะครับ แอดยิมก็จดรายชื่อเบิดทุกผู้ทุกคนถวายสีเฮ็ดต้นผ้าป่า นะครับถวายปู่ให้นะครับเป็นไล่ซื้อยาวๆคือเก่าหั่นล่ะค่ะกระดาษต่อกันพ่วงกันไปให้มันได้โชคได้หมานนำกันเนาะครับเนาะแอดยิมก็จดไล่ซื้อไว้หลายแล้วเกือบ200ท่านแล้ว ครับผมที่ก็จะนำเฮ็ดต้นผ้าป่าวันที่24ถวายให้เฮาก็สาธุสาธุไปนำกันครับผู้ใดสิเฮ็ดก็ทักมาทางไลน์เนาะครับทักมาทางไลน์ กันมา
ได้เบิ่งภาพไปต้องให้
ภาพที่ใส่แตงโมครับผม แตงโม พอสมจิตเพิ่นส่งให้แล้วโอ้ยพุ่นคือเท้าสร้างเนาะ โอ้ นี่นะครับเด้อภาพเนาะครับเนาะนี่ที่เป็นมือเศร้านี่ครับ ครับเป็นพึ่งเนาะครับ หรือว่าเพิงนะครับภาษาอีสานเอิ้นว่าเพิงนะครับมาจับอยู่หลังเก่าของปูรี่นะครับเป็นบันไดเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่เป็นก้อนอยู่เตียงโม่ แต่ว่ามันยังบ่เป็นบ่ก้อนใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะมาส้มบารมีปู่แป๊บเดียวสันสร้างเสยบานเนาะค่ะ
ครับนี่ครับ
ค่ะแล้ว
อะไรนะครับ เห็นบ่ครับอันนี้ครับเป็นคือเท้าสร้างนี่แหละครับ
ค่ะเพราะว่าปูรี่ไอ้สิได้เรียนไทยเด้ค่ะก็เลยเพิงเนาะค่ะ บริวารเนาะค่ะ
ครับ
ก็เลยมาค่ะ
ตัดต้นไม้ขึ้นมา
ครับบรรยากาศเนาะครับนี่ครับ
เปลี่ยน
ตัดต้นไม้ออกกันให้มันเปลี่ยนบ่
ครับผมอันนี้เป็นหลังไม้ ครับ อันนี้เป็นหลังเก่านะครับเนาะครับเป็น เท่านะครับนี่ครับเพิงครับเพิง เป็นพึ่งนะครับ
ถามนะ
ครับเป็นเพิง โอ้ไก่มันไก่เคียงคนนี้เนาะ
โอ้ไก่เกียร์เกียร์กันเกียร์
ครับหอปุรีเฮาเกิดปฏิหารย์หลายอย่างได้เยี่ยมสุดนี่ก็เป็นไก่เนาะค่ะ ไก่มาไข่ค่ะหกหน่วยว่าเยี่ยมหก
หกหน่วยครับ
ค่ะ
งวดนั้นออก60เด้
ค่ะ
ครับงวดนี้มีเพิงครับว่าเนี่ยครับอาจถึงมาเต็มๆก็ได้เตียงโม่
ค่ะ
ครับอาจถึงมาตัวนี้ตรงๆก็ได้เนี่ยครับ970นะครับครับผมไปดึงลอตเตอรี่ไว้นะครับเด้อ
ค่ะผู้ให้ต้องงวดก็ว่าได้เนาะค่ะ FC เฮา
แม่น
ค่ะข้าวไปหยิบจับไว้เนาะค่ะสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
เพราะว่าจะเป็น70 90แล้วก็97เนาะ
ค่ะ
ครับผมเฮากับพิจารณาเอา บรรยากาศครับผมสาธุสาธุไปนำกัน
970ค่ะ
แต่มูไว้น้ำผีด้วย นี่ครับเป็นบ้านเลขที่ปูรี่ได้เนี่ย
ค่ะ
ครับบ่ได้สนับสนุนในเรื่องการพนันนะครับเด้อ
ค่ะ
ครับเป็นแค่หน้าทาง
ค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะค่ะที่นี่พิจารณา
นี่ยังอยู่ครับ
หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ
ครับ
คันผู้ใดเห็นบ่ได้โชคก็ได้
นี่ครับ นี่ดี
ทันทุกคนละ
นี่เด้นี่เด้ยังอยู่นี่
โอซาธุปูทันอยู่ตัวเนี่ย
เออท่าน
ทันอยู่ทันอยู่
ก็มาหลายบ่
เข้าไปใกล้
คือกัน
ครับผม
จะมันบ่ทันเนาะเฮานี่เนาะ
กว้างเลยเหรอ
ครับ FC นะครับเพิ่นมา
บริวารปูมาใหญ่บ้าน
แล้วมีปูนะครับมาเบิ่งเพิง
ยันบ่ทางเพิ่นบริวารมาเบิ่ง
บริวารมาเบิ่ง
หลังไง
สวยงาม
ในคลิปอันในลูกเห็นแต่พี่เนาะ
แม่นมันไอ้ขยับหนี้แล้ว
เพิ่นจะมาเห็นหลายบ่แอดยิม
นะ
บ่
บ่เห็นซ้ำนี่ละเออ
ธรรมดาบ่มา
ใครว่ามันเจ้า
เห็นก้อนค่ำก้อนเกี่ยวเลยละ ครับเป็นก้อนค่ำก้อนเกี่ยวนี่ละ สาธุสาธุนะครับ
แตนเป็นยังไงของเจดีย์เพิ่นอยู่ประตูเต็มอยู่
ที่ เอาส่วนนั้นผมเห็นอันนั้นไอ้ซุ่มนักเป๋าเดี๋ยวมาเอาเนี่ยไปรัดไว้ตัวเอาปาดโอ้ ขึ้นไปอยู่ก่อนเดี๋ยวเอารถอันนั้นไปรัดไว้
อยู่หน้าเจดีย์แล้วพุ่นอ่ะโอ้น้อยๆเด้แตนแหมพุ่นอ่ะ
โอ้
อยู่หั่นน่ะ
ใช่ครับ
เอ้าไปแล้วบ่มึงว่ามึงเฮ็ดเต็มอยู่ว่ะ
โอ้ โอ้เพิ่นมาชื่นชมมาซื้อ ครับ
มึงเนาะเบิ่งปะโถถึงดอกคือมาอยู่นี่เนาะหั่นดอกว่า นั่นเด้ยังอยู่นั่นดิ
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นั่นดิเต็มอยู่นั่นทั้งแตนทั้งเพิง
แม่นอยู่ดอกว่าเป็นปืนเก่า
ค่ะ ด้านหน้ามีเผิ้งเนาะค่ะ เผิ้งมาจับไอ้ หรือว่า ค่ะ ก็บ่หลายเนาะค่ะ ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ อาจจะเป็นค่ะบริวารเนาะค่ะ มาชมบารมีของปู่ลี เพราะว่าปู่ลีเฮาจะได้เรียนไทยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูเนาะค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอบาขอบนปู่ไว้เนาะค่ะ สำหรับ FC จะร่วมบุญเนาะค่ะ FC จะร่วมบุญไปกับปู่เฮา หรือว่าถวายเรือนไทยเนาะค่ะ ที่ FC มีจุดประสงค์เนาะค่ะ แตงโมก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่า วันที่ 24 เนาะค่ะ เฮ็ดต้นผ้าป่าค่ะ เป็น FC ของน้องไอค่ะ ผ่านทางน้องไอ น้องไอก็สิเฮ็ดต้นให้ เป็นทางแตงโมค่ะ แตงโมก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าให้เนาะค่ะ ของแอดยิม แอดยิมก็จะเฮ็ดค่ะ ของแตงโมก็เฮ็ดเนาะค่ะ จะเป็นค่ะ สามคนพ่อแม่ลูกเนาะค่ะ เฮ็ดเป็นต้นผ้าป่าของ FC เนาะค่ะ FC ท่านใดค่ะ สะดวกทางใดเนาะค่ะ ร่วมบุญทางใดก็จั่งทักแชทแอดไลน์มาเนาะค่ะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรเนาะค่ะ ที่โชว์ไว้ค่ะ อยู่ทางหน้าก็ได้เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ แตงโมมีแนวทางเนาะค่ะ มาฝาก FC คือกันค่ะ เพราะว่าก่อนจะมาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ กะ
ปู่ไปเหยียบบ้านให้ อยู่ว่าหมอลำนั่นละนะครับ ไปเหยียบบ้านให้นะครับเนาะ ปู่ได้ให้เพิ่นมัดจำไว้ 70 บาท
ค่ะ FC หนองหานเนาะค่ะ
แม่น แล้วก็ปู่ก็บอกว่านะครับ ยิ้มออกซอยเพิ่นบ่ ยิ้มก็บอกว่า ออกครับปู่ ครับผม เพิ่นก็เอออาเนาะ ยิ้มก็อยากให้เพิ่นได้โชค
ปู่บอกว่าออกซอยกันค่ะ มันหลายคนอยู่ซั่นน่ะ
แม่น หลายคนอยู่ ให้ออกซอยกัน ครับผม ครับ 70 บาท แล้วก็มีครับ FC เนาะครับ FC จากจังหวัดขอนแก่นนะครับ เพิ่นได้โชคได้หมานครับ เพิ่นก็มาเฮ็ดต้นผ้าป่าอีกเด้บาดนี้ครับ เพิ่นมาเฮ็ดต้นผ้าป่า เพิ่นได้โชคได้หมานครับ ไกลเติบอยู่ เขตต่อกับสระแก้วนี่แตงโมนี่ครับ FC จากจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ เพิ่นบอกว่าอยากจองหมอลำปู่ คันเพิ่นมีโชคใส่บุญกฐิน แต่ว่าสิจองให้จองวันที่ 25 ครับ วันที่ 22 เป็นของแม่เตียง
ค่ะ ปู่บอกว่าลงคิวไว้เลยว่าซั่นว่า 25
ครับ ลงคิวไว้ 25 ซั่น
ค่ะ
ครับ แต่ว่ายิ้มไปหยิบไปลอตเตอรี่ไว้ คนว่าบ่แม่น 25 เด้อ แตงโม
ค่ะ
เฮาก็ใส่เป็นพิจารณาเนาะครับเนาะ ครับ เนี่ย อันนี้เป็นของ FC จังหวัดขอนแก่นเนาะครับ ให้มัดจำค่าหมอลำ เพิ่นบอกว่า จ้างล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นว่า FC ว่าได้นี่คันปู่ให้โชค
ค่ะ
นะครับนี่ครับให้เพิ่นมัดจำ970แต่ว่าให้ FC ทั้งอำเภอหนองหาน70 บาทนะครับเฮาก็พิจารณาเอาครับใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อสำหรับแอดยิมนะครับแอดยิม ครับแอดยิมครับถวายต้นผ้าป่าปู่บอกว่าทึกถึกยิ้มมาสั่นว่า ครับทึกถึกว่าสั่นว่าถือคักถือแน่แต่ว่าตัวที่สามมันบ่แม่นว่าสั่นยิ้มไอ้ให้เปลี่ยนใหม่ว่าสั่นว่าครับที่แรกยอดของยิ้มแม่นบ่ครับ1 10070ปู่บอกว่าตัวท้ายถือ แต่ว่าหลักร้อยมันบ่ถือ
ค่ะ
ครับปู่บอกว่าเอาเก่าใส่ได้ยิ้มว่าซั่นว่าครับเฮาก็พิจารณาเนาะครับเอาเก่าใส่มันก็จะเป็นตัวนี้ ครับผมเอาเก่าใส่อันนี้เป็นยอดของยิ้มที่ถวายปู่เนาะครับเนาะรวมบุญออกคาเลื่อนไทยแล้วก็ออกสร้างวัดโพชุ่มครับที่แอดยิมตั้งจิตอธิษฐานกับปู่เนาะถือว่าบนก็ว่าได้ยิ้มก็เฮ็ดตามจุดประสงค์ที่แอดยิมจุดธูปขอปู่แล้วนะครับผม
ค่ะ เป็นเต็มๆนะคะเป็น 970
ครับผมอันนี้เป็นยอดของยิม เฮ็ดต้นมะขามถวายปู่ต้นผ้าป่าถวายปู่เด้แตงโม10070นึงสินะครับปู่บอกว่าตัวท้ายนี่ถือแต่ว่าตัวหลักสิบนั้นมันบ่หลักร้อยมันบ่ถือนะครับปู่บอกว่าให้เอาเก่าใส่แล้วยิ้มเด้อเต็มๆเลยว่าซั่นว่าเฮากะพิจารณาเอานะครับกับ FC ครับปู่ก็บอกครับให้แอดยิมนะครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครับไว้เนาะครับก็มี7 70 90นะครับแล้วก็97นำได้ยิ้มเด้อ แล้วก็ปู่ตานะครับให้แม่ครู่นะครับไปหยิบรางวัลเลขท้าย2ตัว งวดก่อนปู่ให้แม่ครู่ไปหยิบ60ตัวเดียวได้แตงโม
ค่ะ แต่ต่องวดเนาะค่ะ
แต่ตองวดครับ
ค่ะ แต่วันที่3ค่ะ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าต่องวดก็ว่าได้ ต่องวดได้นะครับ ปู่บอกค่อยๆได้อาจตัวสิบ่มักก็ได้นะครับเนาะปู่บอกแม่ครู่ไปหยิบ16เม็ดเดียว แอดยิมก็ได้หยิบซองที่แตงโมนะครับ FC นะครับได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตานะครับเบิกบุญลูกหลานของปู่ให้เบิกบุญได้ครับเมื่อนี้ครับแอดยิมออกมาตะหอนะครับหลังจากตอนรับ FC แล้วนะครับก็มาทายเพิงนะครับ เพิงมาร่วมยินดีว่าซั่นปู่ว่ากับปูลี่นะครับบริวารเพิ่นนั่นล่ะครับจับตั้งแต่บันไดนะครับเป็นคือเท้าสร้างนี่นะครับมื้อเช้านี่นะครับสร้างเสือว่าไงสั่นสร้างเสือเห็นเป็นคนแรกนะครับก็เลยถ่ายรูปส่งไปให้ยุกินะครับยุกิเบิงยุกิก็เลยเอามาให้ทางแอดเบิงนะครับ ไงครับจากบนไอ้บันไดเทิงๆนะครับเป็นลงมาครับสวยงามแล้วเดี๋ยวนี้ก็เหลือครับเหลือทอ ใหญ่เติบอยู่ทับซ้ำลูกแก้วแล้วครับซ้ำลูกแก้วนะครับ บ้านเลขที่ 970นะครับเด้อมันมาเต็มเด้ครับมันอาจงวดนี้บ่เนี่ยอาจสิมาเต็มๆเฮาก็พิจารณาเอานะครับไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แตงโมปูให้แนวทางมื้อนี้ตัวใด
ปู่ให้ ค่าขนมก็คือ16กับ17ค่ะ
อ๋อ16 1 16 17นะครับเด้อ
ค่ะ
ครับ รถที่ขี่มา ถ่ายคลิปให้ FC เบิ่ง ครับ4106คือเอา
ค่ะ
นะครับFC ได้เบิ่งแล้วครับก็สิเอาไว้เป็นแนวทางนะครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าก๋วยเตี๋ยวมากเวลาใดนะครับเข้ากลับไปแยกแยะเอานะครับเพราะว่าคนเฮามันกินบ่พร้อมกันนะครับครับก็ขอ FC นะครับโชคดีนะครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสิบ่รบกวนสร้างเสือหลายเพราะว่าเพิ่นทำงานกำลังเร่ง
ค่ะ
นะครับกำลังเร่งกำลังนั่น
ตัดตัด
ครับ ตัดต้นไม้
ค่ะ
เพราะว่าเคลียร์พื้นที่ได้ก็สิเอาดินมาถมถมแล้วก็ต้องเทพื้นอีก
ค่ะช่วงนี้พักไปเนาะค่ะเพราะว่า
แม่น
ออกคลิปมันก็จะดัง
ครับเพราะว่าออกคลิปนะครับก็ขอขอบคุณขอบคุณสร้างเสือหลายๆอันที่เสียสละเวลานะครับหยุดงานบึดนึงนะครับให้แอดยิมมาถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง นะครับ FC ได้เบิ่งพอได้โชคนำกัน มักกะตามคันบ่มักกะพาน970
ค่ะ
ครับผม
ผู้ใดมักกะฟ้าไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เลยเนาะค่ะ มันจะลืมค่ะ
ครับมันสิลืม
ค่ะ
ว่าอย่าไปเอามือสุดท้ายคงสุดท้ายเด้
ค่ะ
ส่งสุดท้ายแอดยิมสรุปให้อยู่แต่ว่ามันสิบ่ได้ครับมันสิบ่มีนะครับมันสิลืมก็ว่าได้เนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับครับกับ FC ทุกท่านนะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิด แต่ว่างวดที่ผ่านมาน่ะปู่ก็ให้จังซี่ล่ะ
บ่ได้จบจักเที่ยเนาะค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันดีคือเก่าวะ
ค่ะ
ปู่อาจจะให้โค้งสุดท้ายก็เป็นไปได้ครับเพราะว่าปู่บ่ตามห้อยเดิมเด้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมกับ FC ทุกๆท่านนะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆจบอีทีบัดนี้สวัสดีครับ
ค่ะโชคดีทุกผู้ทุกคนค่ะ